หนังสือเสียง พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่องที่สาม นันทิวิสาลชาดก โคเจ้าปัญญา เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าคันธาระครองราชสมบัติอยู่ในเมืองตักศิลา แคว้นคันธาระ ครั้งนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่ง มีฐานะปานกลาง เขาเป็นคนชอบพูดจาหยาบคายจนเป็นนิสัย อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ลูกโคซึ่งเป็นของทำบุญมาตัวหนึ่ง เขาตั้งชื่อว่านันทิวิสาละ พราหมณ์รักโคนันทิวิสาละมาก จึงดูแลอย่างกับลูกของตน นอกจากจะให้กินหญ้าอย่างโคทั่วๆไปแล้ว ก็ยังให้กินข้าวยาคูและอาหารดีๆอย่างอื่นอีก โคนันทิวิสาละเจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งเป็นโคหนุ่ม มีร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ และมีพละกำลังเป็นพิเศษยิ่งกว่าโคทั่วๆไป วันหนึ่งโคนันทิวิสาละคิดขึ้นมาได้ว่า พราหมณ์ท่านนี้ได้ดูแลเรามาด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดี จนกระทั่งร่างกายของเราใหญ่โตมีพละกำลังมหาศาล ไม่มีโคอื่นใดในชมพูทวีปเทียบเท่าได้ ควรจะใช้พละกำลังนี้เข้าแลกกับทรัพย์สำหรับเป็นค่าเลี้ยงดู จะได้ตอบแทนบุญคุณของพราหมณ์ผู้มีน้ำใจคนนี้บ้าง เมื่อคิดดังนั้นแล้ว โคนันทิวิสาละก็เข้าไปหาพราหมณ์ แล้วกล่าวขึ้นว่า ท่านพราหมณ์ ถ้าท่านอยากจะได้ทรัพย์เพิ่มขึ้น ท่านจงไปหาโควิณทกะเศรษฐี ไปท้าเขาว่าโคของเราสามารถลากเกวียนบรรทุกเต็มได้ถึงหนึ่งร้อยเล่ม ให้เคลื่อนที่ไปได้ ถ้าเขาไม่เชื่อก็จงเดิมพันกับเขาเป็นเงินสักหนึ่งพันกหาปณะในวงเล็บสี่พันบาท วงเล็บปิด พราหมณ์ดีใจที่โคนันทิวิสาละมีน้ำใจเช่นนั้น จึงไปท้าพนันกับเศรษฐีโควิณทกะ โควิณทกะเศรษฐีไม่เชื่อว่าจะมีโคที่มีพละกำลังเช่นนั้นจริงๆ จึงไม่ให้ความมั่นใจ แต่เมื่อพราหมณ์รุกเร้ามากขึ้นว่าโคของตนทำได้แน่ โควิณเศรษฐีไม่เชื่อว่าจะทำได้ คิดว่าเป็นเรื่องโม้มากกว่า จึงท้าพนันว่า เราจะพนันกันสักเท่าไหร่ดี พราหมณ์รับพนันด้วยความดีใจ เอาสักเท่าไหร่ดีนะ สักหนึ่งพันกหาปณะดีไหม โควินทกะเศรษฐีตอบตกลง เมื่อถึงกำหนดพราหมณ์ก็ให้โคนันทิวิสาละซึ่งอาบน้ำประพรมน้ำหอม ประดับพวงมาลัยที่คอ แล้วนำไปเทียบแอกลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ซึ่งบรรจุกรวดหินดินทราย เต็มทั้งหมดผูกติดกัน จอดเรียงกันอยู่ วันนั้นพราหมณ์ตื่นเต้นมากเกินไป เพราะกลัวจะเสียเงินเดิมพัน จึงเงื้อประตักตวาดเสียงดังอย่างหยาบคายว่า ไปเร็ว ไอ้เจ้าโคขี้โกง เจ้าจงลากเกวียนไปไว ไปเร็วๆ เจ้าโคขี้โกง จงฉุดเกวียนไปเร็วๆ ไปสิเว้ย โคนันทิวิสาละได้ยินคำหยาบคายเช่นนั้น ก็เกิดความรู้สึกว่า พราหมณ์นี่ชอบพูดหยาบคายไม่เข้าท่า ดูสินั่นมาร้องด่าเราว่าไอ้โคขี้โกง ไม่สมควรเลย คิดอยากจะสั่งสอนพราหมณ์ให้รู้สำนึก จึงแกล้งยืนเฉยเสียอย่างนั้น ไม่ยอมก้าวเท้าแม้แต่ก้าวเดียว โควินทกะเศรษฐีเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะชอบใจ ฝ่ายพราหมณ์หน้าเสียต้องจ่ายค่าพนันไป หนึ่งพันกหาปณะ ด้วยความเสียดายยิ่ง พราหมณ์ปลดโคออกจากเกวียน แล้วเดินเข้าบ้านด้วยความเสียใจ แล้วล้มตัวลงนอนด้วยความหมดอาลัยตายอยาก โคนันทิวิสาละเห็นเจ้านายของตนทุกข์โศกอยู่หลายวัน รู้สึกสงสารจับจิตจับใจ จึงเข้าไปปลอบว่า เห็นท่านเป็นทุกข์แล้ว ข้าปวดใจเหลือเกิน แต่ที่ท่านต้องได้รับผลอย่างนี้ ก็เพราะท่านพูดจาหยาบคาย ดุด่าข้านั่นเอง ข้าอยู่กับท่านมาตั้งแต่เล็กจนใหญ่ เคยทำให้เดือดร้อนสักครั้งไหม ข้าเคยทำให้ข้าวของท่านแตกหักเสียหายไปบ้างไหม เคยทำร้ายใครไหม เคยคดโกง ทำตัวเกเรไหม เคยถ่ายหนัก ถ่ายเบาเรี่ยราดในที่อันไม่สมควรบ้างไหม พราหมณ์ตอบว่า เจ้าไม่เคยทำอย่างนั้นดอก โคนันทิวิสาละกล่าวว่า ก็เมื่อเป็นอย่างนั้น ทำไมท่านจึงดุด่าตวาดใส่ข้าว่าไอ้เจ้าโคขี้โกงเหลา นั่นมันเป็นความผิดทางวาจาของท่าน จึงทำให้ข้ายืนเฉยไม่อยากลากเกวียนไป ต่อไปนี้เอาใหม่ ท่านจงไปเดิมพันกับเขาใหม่ คราวนี้ให้เดิมพันด้วยทรัพย์สัก สองพันกหาปณะ แต่ขอร้องท่านอย่าได้ร้องเรียกข้าว่า ไอ้เจ้าโคขี้โกง อย่าได้กล่าวคำหยาบหยาบคายคายกะข้าอีก แล้วข้าจะลากเกวียนไปให้ ท่านชนะเดิมพันอย่างแน่นอน พราหมณ์ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกมีกำลังใจ คลายเศร้าโศกขึ้นฉับพลัน ดีดตัวพลึก ลุกขึ้นมาจาก ที่นอนด้วยความดีใจ รีบเดินทางไปที่บ้านเศรษฐีโควินทกะ ท้าพนันอย่างคราวก่อน แต่เดิมพันเป็น สองพันกหาปณะ เมื่อถึงวันกำหนด พราหมณ์ได้ตระเตรียมเกวียนหนึ่งร้อยเล่มเรียบร้อยแล้ว ก็ให้โคนัน ทิวิสาละอาบน้ำ ประพรมน้ำหอม ประดับพวงมาลัยที่คอ แล้วนำไป เทียม ด้วยความรู้สึกมั่นใจเป็นพิเศษ ส่วนตัวเองก็ขึ้นไปนั่งบนถูกเกวียน เอามือลูบหลังโคนันทิวิสาละไปมา พลางกล่าวว่า นันทิวิสาละลูกพ่อ พ่อจงลากเกวียนไป พ่อมหาจำเริญ พ่อจงก้าวอย่างย่างไปข้างหน้า น้ำ พ่อน้ำใจงาม จงลากเกวียนไปเถิด โคนันทิวิสาละรู้สึกพอใจในถ้อยคำของพราหมณ์ จึงก้าวไปข้างหน้า ออกแรงลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ด้วยกำลังแรงเพียงครั้งเดียว เกวียนทั้งหลายก็ขยับเขยื้อนไปทันที โควินทกะเศรษฐีเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ ไม่นึกว่าโคนันทิวิสาละ จะสามารถลากเกวียนหนัก หนึ่งร้อยเล่มไปได้ ไฉนจึงมีพละกำลังมหาศาลเช่นนั้น ต้องยอมจ่ายเงิน สองพันกหาปณะให้แก่พราหมณ์ ชาวบ้านที่พากันมาชมมาดูต่างรู้สึกอัศจรรย์ใจในเรี่ยวแรงของโคนันทิวิสาละยิ่งนัก พราหมณ์ได้กำไรมา หนึ่งพันกหาปณะก็ยิ้มออกอย่างสบายอกสบายใจ ฝ่ายโคนันทิวิสาละก็ดีใจที่ได้ตอบแทนเจ้านายของตน ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดทำให้คนเราได้ดีหรือได้ชั่วก็ได้ เปล่งวาจางามยิ่งประโยชน์ให้สำเร็จ ก็จบเรื่อง นันทิวิสาลชาดกโคเจ้าปัญญา ใครฟังวันนี้ก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ